พระอภัยมณี ตอนที่สอง นางผีเสื้อลักพระอภัยมณี จะกล่าวถึงนางอสุรีผีเสื้อน้ำ อยู่ท้องถ้ำวังวนชลสาย ได้เป็นใหญ่ในพวกปีศาจพราย สกลกายโตใหญ่เท่าไอยรา ตะวันเย็นขึ้นมาเล่นทะเลกว้าง เที่ยวอยู่กลางวารินกินมัจฉา ฉวยฉนากลากฟัดกัดกุมภา เป็นภักษานางมารสำราญใจ แล้วเล่นน้ำดำโดดโลดทะลึ่ง เสียงโผงผึงเพ่นโผนโจรถลาย เข้าใกล้ฝั่งวังวนข้างต้นไทร พอนางได้ยินเสียงสำเนียงดัง วิเวกแว่ววังเวงด้วยเพลงปี่ ป่วนฤดีดานดิ้นถวิลหวัง เสน่หาอาวรณ์อ่อนกำลัง เข้าเกยฝั่งหาดทรายสบายใจ แล้วลุกขึ้นเท้าแขนแงนชะแง ชำเลืองแลหลากจิตคิดสงสัย เห็นพระองค์ทรงโฉมประโลมใจ นั่งเป่าปี่อยู่ใต้พระไทรทอง ทั้งสวดทรงองค์เอวก็อ่อนแอน เป็นหนุ่มแน่นหน้าชมประสมสอง ถ้าแม้นได้กันกับกูเป็นคู่ครอง จะประคองกอดแอบไว้แนบเนื้อ น้อยหรือแก้มซ้ายขวาก็น่าจูบ ช่างสมรูปนี่กระไรวิไลเหลือ ทั้งลมปากเป่าปี่ไม่มีเครือ นางผีเสื้อตาดูทั้งหูฟัง ยิ่งปั่นป่วนรวนเรเสน่ห์รัก สุดจะหักวิญญาเหมือนบ้าหลัง อุตลุดผุดทะลึ่งขึ้นตึงตัง โดยกำลังโลดโผนโจรกระโจม ชุลมุนหมุนกลมดังลมพัด กอดกระวัดอุ้มองค์พระทรงโฉม กลับกระโดดลงน้ำเสียงตั้มโครม กระทุ่มโถมถีบดำไปถ้ำทอง ครั้นถึงแท่นแผ่นผาศิลาลาด แสนสวาทเปรมปรีไม่มีสอง ค่อยวางองค์ลงบนเตียงเคียงประคอง ทำกระหยิ่มยิ้มย่องด้วยยินดี แสนสงสารพระอภัยใจจะขาด กลัวอำนาจนางยักขินีสี สลบล้มมิได้สมประฤดี อยู่บนที่แผ่นผาศิลาลาย อสุรีผีเสื้อแสนสวาท เห็นภูวนาถนิ่งไปก็ใจหาย เออพ่อคุณทูลหัวผัวข้าตาย ราบล้ายลูกต้องประคององค์ เห็นอุ่นอยู่รู้ว่าสลบหลับ ยังไม่ดับชนชีพเป็นผุยผง พ่อทูลหัวกลัวน้องนี้มั่นคง ด้วยรูปทรงอัปลักษณ์เป็นยักษ์มาร จำจะแสร้งแปลงร่างเป็นนางมนุษย์ให้ผาดผุดสวดทรงส่งสันฐาน เห็นพระองค์ทรงโฉมประโลมลาน จะเกี้ยวพานรักใคร่ดังใจจง แล้วอ่านเวทเพศยักษ์ก็สูญหาย สกลกายดังกินนอนนวลหง เอาทารามาชโลมพระโฉมยง เข้าแอบองค์นวดฝันขันประคอง พระพลิกฟื้นตื่นสมประดีได้ ในฤทัยหมกมุ่นให้ขุ่นหมอง และขม้นเห็นนางนวลละออง เคียงประคองอยู่บนแท่นแผ่นศิลา นิ่งพินิจพิจดูรู้ว่ายักษ์ ด้วยแววจักสุหายทั้งซ้ายขวา ยิ่งชิงชังข้างแค้นแน่นอุรา จะใคร่ด่าให้ระยำด้วยคำผ่าน แล้วคิดกลับดับเดือดให้เหือดหายจึงอุบายวิงวอนด้วยอ่อนหวาน นี่แน่นางอสุรีขีนีมาร ไม่ต้องการที่จะแกล้งมาแปลงกาย จะขอถามตามตรงจงประจักษ์ เจ้าเป็นยักษ์อยู่ในวนชนละสาย อันตัวเราเป็นมนุษย์บุรุษชาย เจ้าคิดร้ายลักพาเอามาใย เข้าอิงแอบแนบข้างอยู่อย่างนี้หรือว่ามีข้อประสงค์ที่ตรงไหน มนุษย์ยักษ์รักกันด้วยอันใด ผิดวิสัยที่จะอยู่เป็นคู่ควร อสุรีผีเสื้อสดับเสียง เพราะสำเนียงสนอในฤทัยหวน ทำเสแสร้งใส่จริตกระบิดกระบวน ละมุนม้วนเมียงหมอบแล้วยอบตัวอันน้องนี้ไร้คู่ที่สู่สม เป็นสาวพรหมจารีไม่มีผัว ถึงเป็นยักษ์ยังไม่มีราคีมัว พระมากลัวผู้หญิงด้วยสิ่งใด แม่เจ้าเอ๋ยคิดมาหน้าหัวร่อ เห็นเขาง้อแล้วยิ่งว่าไม่ปราศัย พลางแกล้งทำสะบัดสะบิ้งทิ้งสบาย ร้อนเหมือนใจจะขาดประหลาดนัก แล้วแกล้งทำสำออยพูดอ้อยอิง เข้าแอบอิงเอนทับลงกับตัก ยิ่งถอยหนีก็ยิ่งตามด้วยความรัก ยิ่งพลิกผลักก็ยิ่งแอบแนบอุรา พระสุดแสนแค้นเคืองรำคาญจิตมิได้คิดอีนางชังน้ำหน้าถีบจนพลัดจากแท่นแผ่นศิลาแล้วเดือดด่าว่าอีกาลีลาม เขาเบือนเบื่อเหลือเกลียดขี้เกียจตอบยังขืนปลอบปลุกปั้มอีสัมสามทำแสนแง่แสนงอนชะอ้อนความแพทย์สยาบ้ากามกวนอารมณ์ถึงมาดแม้นม้วยมุดสุดชีวาทอย่าหมายมาดว่ากูจะสู่สมสัญชาติยักษ์ไม่สมัครสมาคมแล้วทุดถมน้ำลายไม่ใยดี อีนางยักษ์กลับปลอบไม่ตอบโกรธพระจงโปรดเกล้าน้องอย่าหมองสีข้าหมายเหมือนพัสดาถึงด่าตีก็ตามทีเถิดเมียไม่เสียใจจนผู้หญิงอิงแอบแนบถนอมกระไรหม่อมจะตั้งปึ่งไปถึงไหนช่างไม่คิดขวยเก้อเอออะไรทำบ้าใบ้เบือนหนีไปทีเดียว มาร่วมเรียงเคียงข้างอยู่อย่างนี้ยังว่ามีน้ำใจจะไม่เกี่ยวหน้าอดสูผู้หญิงเสียจริงเจียวพลางกลมเกลียวกอดรัดกษัตรา พระเหวี่ยงวัดขัดใจมิให้ต้องจนเหน็ดเหนื่อยเมื่อยสองพระหัตถามันดื้อด้านทานทนพ้นปัญญาจึงแกล้งว่าวิงวอนให้อ่อนใจอะไรเจ้าเฝ้ากวนกันจู้จี้ข้าจะหนีนายนางไปข้างไหนขอนอนพักเสียหน่อยถอยออกไปสบายใจจึงค่อยมาพูดจากัน แล้วเอนองค์ลงบนแท่นแสนระทดโศกรำสดซบทรงกันแสงสันโอ้สงสารป่านชะนี้ศรีสุวรรณอยู่ด้วยกันหลัดหลัดมาพลัดพราย พอตื่นขึ้นยามเย็นไม่เห็นพี่จะโศกีโหยหาหน้าใจหายได้เห็นแต่เจ้าพราหมณ์ทั้งสามนายเขาผันผายลับตาจะอาวรณ์นิจาเอ๋ยเคยเห็นกันพี่น้องมาเที่ยวท่องบุกเดินเนินสิงขอนอียักษ์ลักพี่ลงมาในสาครจะทุกข์ร้อนว้าเหวอยู่เอกาเพราะนึกนึกแล้วสะอึกสะอื้นให้ชนละเนตรหลั่งไหลทั้งซ้ายขวาซบพระพักอยู่บนแท่นแผ่นศิลาทรงโศกากำสดระทดใจ อีนางยักษ์ฟังสะอื้นค่อยชื่นจิตสำคัญคิดแว่วว่าพระปราศัยเข้าอิงแอบแนบองค์พระทรงชัยเห็นเธอไม่ผินผันจำนันจาคิดว่าหลับกลับปลุกขึ้นโลมลูบประจงจูบปรางซ้ายแล้วย้ายขวาค่อยยกหัตถ์ภูวนาถพาดอุราในกามาปั่นป่วนให้ยวนยี เห็นทรงศักดิ์ผลักพลิกทำหยิกเย้ามาลูบคลำทำเขาแล้วเบือนหนีจะกอดไว้ไม่วางเหมือนอย่างนี้แค้นหนักหนาฟ้าผ่เธอดื้อดึง พระแค้นคำซ้ำด่าอีหน้าด้านใครจะร่านเหมือนเช่นนี้ไม่มีถึงหน้าอดสูกูได้ทำไมมึงมาเคล้าคลึงโลมลูบจูบผู้ชายทั้งเหม็นสาบเหม็นสางเหมือนอย่างศพไม่น่าคบน่ารักยักษ์ฉิบหายมายั่วเย้าเฝ้าเบียดเกลียดจะตายไม่มีอายมีเจ็บเท่าเล็บมือ อีนางยักษ์ควักค้อนแล้วย้อนว่าส่วนร่ำด่ากระนั้นได้เขาไม่ถือที่ขอจูบแต่พอถูกจมูกครือยังอึงอื้อบ่นว่าเป็นหน้าชัง เมื่ออยู่สองต่อสองในห้องหับจะบังคับมิให้ใครกลุ้มใจมั่งถึงโกรธครึ่งอย่างไรก็ไม่ฟังพลางเข้านั่งแอบข้างไม่ห่างกาย พระสุดแสนแค้นเคืองรำคาญจิตเป็นสุดคิดสุดที่จะหนีหายให้อักอ่วนป่วนใจไม่สบายมันกอดก่ายเซาสีพิรีพิไรจะยั่งยืนขืนขัดตัดสวาทไม่สังวาสเชยชิดพิษสมัยก็จะสะบักสะบอมตรอมฤทัยต้องแข็งใจกินเกลือด้วยเหลือทนจึงบัญชาว่านี่แน่นางยักษ์จะร่วมรักกันก็เห็นไม่เป็นผลอันเชื้อชาติอสุรินย่อมกินคนมาแปดปนเป็นมิตรเราคิดกลัวไปข้างหน้าถ้าเคืองน้ำใจเจ้าจะกินเราเสียไม่คิดว่าเป็นผัวแม้นให้สัตย์ปฏิญาณสาบานตัวให้หายกลัวแล้วจะอยู่เป็นคู่ครอง อียักษ์ฟังดังผ่านวิมานสวรรค์เกษมสันนบนอบตอบสนองแม้นแคลบเคลืองแหนงในพระทัยปองจงฟังน้องให้สัตย์ปฏิญาณแม้นโวเวเนรคุณพระทูลหัวอันเป็นผัวเพื่อนรักสมัครสมานขอทุกเทพเทวันจงบันดาลประหารผลาญชีวาทให้ขาดรอนจนสุดสิ้นดินฟ้าสุธาทวีปแม้นสิ้นชีพก็ไม่เสื่อมสโมสรพอให้สัตว์เสร็จคำทำชะอ้อนระทวยอ่อนเอ็นทับลงกับเพลา พระฟังคำจำจิตพิศวาสฝืนอารมณ์สมภาสทั้งโศกเศร้าการโลกีดีชั่วย่อมมัวเมาเหมือนอดข้าวกินมันกันเสบียง เกิดกุลาคว้าว่าวปักเป้าติดกระแสะชิดขากบกระทบเหนียงกุลาสายย้ายหนีตีแก้เอียงปักเป้าเหวี่ยงยักษ์แผลกระแสะชิดกุลาโคลงไม่สู้คล่องกระพล่องกระแพร่งปักเป้าแทงแต่ละทีไม่มีผิดจะแก้ไขก็ไม่หลุดสุดความคิดประกบติดตกผางลงกลางดินสมภาตยักษ์รักร่วมพิรมสมเหมือนเด็ดดอกหญ้าดมพอได้กลิ่นเป็นวิสัยในภพธรณินไม่สุดสิ้นสิงเสน่ห์ประเวณี นางผีเสื้อเมื่อได้ประสมสองดังจะลอยล่องฟ้าในราศีประคองคอยปรนนิบัติเข้าพัดวีอยู่ข้างที่แผ่นผาศิลาลายครั้นรุ่งรางนางไปในไพรสนเที่ยวเก็บผลพฤกษามาถวายจะนอนนั่งผ่อนตามความสบายนิมิตกายรูปร่างสำอางตา